Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บครับผมกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันพุธที่ 22 พฤษภาคมนะครับผมวันนี้มากันแน่นเต็มที่เลยนะ
ครับ เสื้อเขียวด้วย
เสื้อเขียวด้วยมีแปลกปลอมอยู่คนเดียวครับเขาอยากเด่นว่างั้น
วันพุธ อันนี้ก็เขียวเหมือนกัน
เขียวอะไรครับตัว
เขียนมาเลย
เขียวขี้แมวเขียว
เขียวขี้แมว
เขียวอ่อน
อ่อน
อ่อนมาก
อ่อนไปเปล่า
อ่อนมาก
นะอ่ะวันนี้อยู่ผมปักกี้ครับผม
ครับ
อบเชยครับ
จะตะโกนทำไม
อ่า
บูบี้ครับ
พูดแค่นี้ก็ได้ยิน กูไม่ได้ยินนะ
กลัวไม่ได้ยินไง
ครับ
อืม
อ่ะมาที่ผลฟุตบอลดีกว่าครับเมื่อวานนี้ครับก็ที่น่าสนใจมี1คู่ครับเป็นฟุตบอล AFC Champions League นะครับผมรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างบุญยอดก่อครับพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผม
เป็นญาติอะไรกับบุญรอดอะไรหรือเปล่า
มันคุ้นๆอ๋อ
นะ บุญยอดก่อไงทีมจากอิสราเอล
อืม
อุซเบกิสถาน
อุซเบกิสถาน
โอเค
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเหรอ
นะ บุรีรัมย์นัดแรกครับเอาชนะมาได้ 2-1 นะครับนัดนี้ครับเมื่อวานนี้ออกไปเยือนนะครับผมก็
อ่า อุดอย่างเดียวเลย
อุดอย่างเดียวนะแล้วก็โอกาสที่จะได้ประตูก็มีนะเล่นดีเหมือนกันครับก็เสมอกันไป
อ่า
0-0 ครับก็สร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วครับก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบ
ครับ
8 ทีมสุดท้ายได้นะครับผม
โอ้ดีใจเลยครับ
นะแล้วก็จะไปเจอกันทีมไหนเดี๋ยวต้องติดตามข่าวกันอีกทีครับ
สุดยอด อ่า
มาที่ข่าวของเราบ้างก็เริ่มที่ข่าวแรกเลยครับเป็นข่าวช็อกเหมือนกัน
ครับ ชอบอะไรครับ
นะครับผม
ชอบเขียน
ช็อกตกใจ ช็อกตกใจ
นึกว่าชอบเขียนกระดาน
คุณไปเล่นกับลูกคุณไปมุกนี้
เฮ้อ
<laughs> นะ ก็เป็นข่าวของสโต๊กซิตี้นั่นเองนะครับผมนะก็เมื่อวานนี้ครับก็มี ประกาศออกมาแล้วนะครับผมว่าปลดทางด้านของกุนซือครับคนเก่งของทางด้าน
ครับ
โทนี่พูลิสนะครับผมกุนซือของสโต๊กนะครับผมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ฤดูกาลนี้ครับก็คว้ามาอยู่ที่อันดับ
อืม
13 ของฤดูกาลนะครับผม
อ่า ก็มันก็ฟอร์มเขาก็อยู่ระดับนี้แหละครับทุกปี
แต่ ฤดูกาลนี้คือแบบห่างจากโซนตกชั้นแค่6คะแนนเองไง
อ๋อก็เลยปลด
ว่าหวาดเสียว
อาเซล
ใช่นะ
ไม่เปิดโอกาสให้อยู่ปีหน้าเลย
น่าจะเปิดแล้วนะเพราะว่าก็คุมทีมมาตั้งแต่ปี 2008 นะครับผมนะก็ระยะเวลามาก็ถือว่าถ้าทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือเคยพาเข้ารอบชิง
อืม
FA ครับ
ใช่
นะในปี 2011 ครับกับแมนซิตี้แต่ก็แพ้ไป
เอา
1-0 นะในช่วงนั้นนะครับผมนะแต่ฤดูกาลนี้ก็ใช่นะส่วนตัวเต็งนะครับผมที่จะมาคุมครับก็มีทั้งของมาติโอครับ
น่า เสียใจกับภูริสด้วย อืม
อดีตกุนซือเชลซีนะครับผมแล้วก็มาร์คฮิวครับอดีตกุนซือควีนปาร์ค
อ่า และยังมีอีกหนึ่งตัวเต็ง
ใช่ครับ
เบนิเตสครับ
เป็นโอ้คงไม่ใช่ครับตัดออกไปเลย <laughs> สองคนนี้นะครับก็รับเป็นตัวเต็งนะแต่ก็น่าจะเป็นมาติโอมากกว่า
ครับผม อ่า
นะ
อืม
ลองรอดูนะครับมาที่ถึงพูดถึงมาติโอครับก็ต้องมาที่ข่าวของสิงห์บลูเชลซีบ้างนะครับผมนะตอนนี้ก็เป็นที่
อ่า
คือฮากันนะครับว่าทางด้านของเวลูนี่นะครับผมนะหลังจากที่ประกาศตัวนะครับว่าจะลาออกจากแมนยูนะครับผมในการที่จะหาทีมใหม่แล้วก็มีข่าวว่าเชลซีเนี่ยเป็นทีมเต็งนะครับที่จะคว้าตัวมานะครับผมเพราะว่ามูรินโญ่นั้นก็อาจจะมาเป็นกุนซือคนใหม่ของเชลซีแล้วก็เคยชื่นชอบเวลูนี่ด้วยแต่อย่างไรก็ตามผมเว็บไซต์นะครับของทางด้านแฟนคลับเชลซีนะครับผมก็ออกมาประท้วงนะ
ครับ อ่า อืม อืม ครับ ตอนรับ
ต้อนรับอย่างดิบดีเลยนะต่อต้านนะครับผมก็ออกมาพูดทำนองที่ว่าไม่อยากเห็นรูนี่นะครับอยู่ใกล้เชลซีใช่ครับเพราะมันทำร้ายจิตใจเกินไป
นั่นคือสิงห์บู อ่าเขาเคยทำอะไรไว้บ้างนะ
นะ โอ้ก็เยอะแยะครับขี้เกียจย้อนประวัตินะ
<laughs> เขาเคยยิงประตูสิงห์บู
ใช่เยอะแยะมากมายนะก็บอกว่ายังไงก็ตามครับถ้าเป็นไปได้อย่าให้สโมสรนั้นซื้อมาเลยดีกว่า
อ่า
นะ
อืม
ก็ไหนก็ต้องรอดูนะเขาบอกว่าเพราะไม่ซื้อเนี่ยแหละนะเพราะว่าเขาต้องการนักเตะคนนี้เลยนะครับว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีอีกคนหนึ่งนั่นคือด้านของมาริโอโกเมส
ครับผม ครับ ไม่แน่ ไม่แน่ ใช่ครับ อ๋อ
นั่นเองครับของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมนะ
ไอ้
ก็มีข่าว
กองหน้า ล่างโยง
ใช่ครับของบาเยิร์นนะครับผมนะก็มีข่าวเหมือนกันครับว่ามูรินโญ่นั้นก็ปลื้มเหมือนกันนะที่จะได้นักเตะคนนี้มานะครับเพราะว่าอายุอานามก็27
ครับ อืม
ปีก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
สูง190นะถือว่าใช้ได้เลยนะผม
อ่า มาประสานงานกับตอนเลสแล้วกัน
ใช่นะก็อย่างไรก็ตามครับบอกว่าถ้าทางด้านของบาเยิร์นน่ะได้ทางด้านของเลวานดอฟสกี้นะมาอยู่กับบาเยิร์นนะครับก็มีสิทธิ์ครับที่ทางด้านบาเยิร์นนั้นอาจจะปล่อยโกเมสมา
อ่า อ่าเพื่อเอาเงินไปซื้อนะเลวานดอฟสกี้
ใช่ ได้นะผมฤดูกาลนี้ก็ยิงไปแล้ว17ประตู
อืม
นะจาก30เกมแม้ว่าจะช่วงหลังๆไม่ค่อยลงก็ตามนะแต่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีคนหนึ่งครับสำหรับโกเมสนะ
อืม ครับผม
อ่ะเสร็จแล้วครับมาปิดท้ายของผมข่าวของผมมาปิดท้ายกันที่ชุดของบาร์ซ่า
ครับ
ครับ
เห็นกันแล้วใช่ไหมครับหลังจาก
ยัง
ยัง
ที่
ครับยังครับ
ครับ
<laughs> เห็นแล้วสิ
เอาเลย
<laughs> หลังจากที่หลุดกันมานะข้ามปีครับแต่ก็เป็นจริงนะสำหรับชุด
ครับ อ่ะ
ใช่
นี้นะครับของบาร์เซโลนาครับสำหรับชุดฤดูกาล 2013-2014 นะครับผมนะก็เช่นเดิมครับชุดเหย้าครับก็เป็นโทนสีเลือดหมูนะครับผมแล้วก็น้ำเงินนะผมเป็นลายธงเป็นลายตรงนะ
อืม
อื
นะครับผมแล้วก็ส่วนชุดเยือนครับก็เป็นลายสี
ม เขาเรียก
แดงทอง
ตั้งไม่ใช่เหรอ
อืม
แนวตั้งลายตรงตั้งไง แนวตรงตั้งนะก็
<laughs>
อ่า
บอกว่าสีชุดเยือนนะเป็นสีคล้ายๆธงประจำแคว้นกาตาลัน
อืม
นั่นเองนะก็มีพวก
กาตาลัน
นักเตะของบาร์ซ่าครับก็มาใส่เป็นเรียบร้อยแล้วตอนแรกดูเฉยๆไม่สวยนะแต่
อ่า
พอนักเตะใส่แล้วสวยนะ
หล่อเท่เลย
หล่อเลยนะไม่ว่าจะเป็นเมสซี่ชาบี้นะ ปิเก้ใส่กันแบบ
ใช่
ใช้ได้เลยนะ
เหมือนเสื้อแมนยูเลย
ก็มีขายแล้วล่ะเต็มเลยผมเห็นนะไปซื้อกันได้เลย
เสื้อแมนยูมายัง
ว่าแมนยูมาแล้ว
มาแล้วครับ
คอปกสีดำน่ะนะ
ใช่
ครับผมเชฟโรเล็กครับ
ซื้อสักตัวหน่อยนะ
ยังจะไม่ได้ดูกันนะ
เอาเลย
ดูกันนี้ยังเป็นอ่อนอยู่
ครับ
อ่อนอยู่อ่อนอ๋อ
อ่อนฤดูกาลสุดท้ายแล้ว
ครับหมดยังครับ
หมดแล้วครับ
ผมจะหลับแล้วนี่ครับ
อ่ะโอเคครับ
หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
มาแล้วครับ
ลากันแค่นี้ครับ
มายัง มาที่ข่าวของผมบ้างนะครับก็เป็นข่าวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรแชมป์ศึกพรีเมียร์ลีกโอ้ใครเป็นคนเขียนข่าวนี้เขียนได้ดีมากเลย
โอ้ 20สมัยป่ะ
ทุบสถิตินะครับรับรายได้จากการขายลิขสิทธิ์ทางทีวีนี่มากที่สุด
เออ อืม
ในเกาะอังกฤษทีเดียวสูงถึง 60.8 ล้านปอนด์หรือราว 3,000 ล้านบาทนั่นเองว้าติโท
ยอด
เยอะแยะมากมายครับจากการนำไปถ่ายทอดสด
เอาไปทำอะไรเยอะ
25 นัด นะครับ
อืม
ส่วน ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แม้จะตกชั้นก็โอ้รับไปหน่อๆนะครับ 39.7 ล้านปอนด์หรือ
โอ้โหถือว่าเยอะนะ
1,985 ล้านบาท
อ่า
ถือว่าเป็นอันดับ
เรา
ถือว่าเยอะ
สอง
ลองแชมป์นะครับได้เท่าไหร่
รองแชมป์แมนซิตี้ก็ 58.1
โอ้ย
ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับรองลงมาก็
น้อยหน้า อืม อ่ะสิงห์บูสิงห์บูเลย
เป็นเชลซีก็ 54.9 ล้านปอนด์ครับหรือ 2,745 ล้านบาทเองต่อมาก็เป็น
โอ้ยเรายังมีเงินยูโรป้าลีกอีก
โอ้อาร์เซนอลก็ได้เยอะเหมือนกันอาร์เซนอลก็ได้ 57.1 ล้านปอนด์นะครับสเปอร์
อ่า
ถือว่า
55.8 ลิเวอร์พูล
เออ
54.8
อืม
ก็ใกล้ๆเคียงแต่มีแมนยูที่กระโดด
ใกล้เคียงกัน
กระโดด
โดดนำ
ได้ก็มี
ก็
แมนยูที่ขายได้เยอะที่สุด
ใช่
60 นะครับ
ครับผมได้ปีนี้แหละปีสุดท้ายละปีต่อไปคงไม่ได้เยอะละ
ปีนี้
หมดยุคป๋า
นะ ไม่เกี่ยวเดวิดมอยก็เก่งเหมือนกันใครจะไปรู้อาจจะได้ทริปเปิลแชมป์ก็ได้ฤดูกาลหน้าใช่
เดวิดมอย ยา
ไอ้จ้าคุยก่อนขนาดนี้
ไหม เดวิดมอย กองหลังไงเคยเป็นกองหลังมาก่อน
คุยก่อนขนาดนี้ระวังนะ
แมนยูน่าจะเล่นอุดอย่างเดียวฤดูกาลหน้า
เดวิดมอยงอน เดวิดมอยแพ้
เอออย่าพูดมากอย่าพูดมาก
เดวิดมอยหงอย เดี๋ยวเขาพาดหัวอย่างงี้คุณทำไง
อันนี้ เข้าวัดฟังธรรมบ้างนะพวกคุณ
อ๋อ
แล้วเล่น แบบนี้ไม่ดี ครับผมมาที่ข่าวต่อไปเลยเป็นข่าวของหงแดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจนะครับรอนโรเบิร์ตซีเลอร์อดีต
ครับ ใช่เหรอ
ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยปัจจุบันก็สังกัดอยู่กับฮันโนเวอร์
อืม
ครับ
นะครับในเยอรมันนะครับก็คาดว่าจะดึงมาเป็นตัวตายตัวแทนของ
ใคร
เปเป้เรน่า
อ่า
เพราะเขาจะไปบาร์ซ่าใช่ไหมครับ
นะ จากเขาบอกอะไรจากการอ้างอิงของเอเย่นของนักเตะเอง
โอ
ใช่
นะครั้บอันนี้ก็เชื่อได้
เป็นนักเตะ
บ้างไม่ได้บ้างนะ ไอ้เจ้าหนูซีเลอร์เนี่ยนะครับ
อืม
แจ้งเกิดกับแมนยูไม่ได้นะก็เลยสุดท้ายก็ย้ายไปอยู่กับฮันโนเวอร์ตอนนี้ก็เฝ้าเสาไปแล้ว74 นัดด้วยกัน
อืม
นะครับก็สัญญาก็จะหมดลงในปี 2015 นะ ก็ติดทีมชาติไปแล้วแหละสองแมตช์ด้วยกัน
ติดทีมชาติอะไรครับ
ติดทีมชาติเยอรมันครับผม
ยอด
ครับ
ถือว่า
หมด
เด็ด
เป็น
ยังครับ
นะหมดแล้วครับ
ดาวรุ่ง
ข่าวผมเยอะมากครับ
ครับผมก็จะหลับแล้วครับ <laughs> อ่ะมาข่าวพรีเมียร์ลีกกันต่อนะครับก็เป็นข่าวของคอฟฟี่เป็นนักเตะลีออนออสแมน
ครับ
ครับ
กองกลางตัวเก่ง
อืม
มากประสบการณ์นะครับก็วัยก็32 ปีแล้วนะครับล่าสุดนะครับจากการต่อสัญญากับกูดิสันปาร์คออกไปอีก2 ปี
อืม
ครับ
เนื่องจากว่าสัญญาเดิมของเขาก็เหลืออีกตั้ง1 ปีเหมือนกันแต่ทั้งนี้นั้นก็ยังมีความจงรักภักดีกับสโมสรถึงว่าเจ้านายจะออกไปอยู่แมนยูแล้วก็ไม่ตามไป
ครับ ยังเล่นได้ ถึงว้าเลยเหรอ
ถึงว่าเลย อ่ะก็
เออ
ก็เป็นนักเตะที่ยังไม่หนีเอเวอร์ตันนะครับตามเดวิดมอย
ใช่
ต่อสัญญาอยู่กับทีมต่อไป ข้ามไปฝั่งขุนค้อนครับก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับล่าสุดก็มีการเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาร่วมทัพหนึ่งคนนะครับก็คือรัชวานะครับรัฐแบ็กซ้ายของชัคตาร์โดเนต
ครับ
รัชวานนะ
เป็นคนเป็นชัชวาลใช่ไหม
ชัดว่า
เป็น นักเตะเชื้อสายไทย
จากทีมไหนเนี่ย
อ๋ออันนี้ย้ายมาจากชัคตาร์โดเนตครับ
อาชัตเตอร์โด
อาจจะแต่ก่อนนี้อยู่สกลนคร
มาร่วมทัพแบบฟรีค่าตัว
FC มาก่อน
ราชวาน
ครับผมมาร่วมทัพแบบฟรีค่าตัวนะครับแล้วก็
ครับ
เซ็นสัญญา1 ปีพร้อมกับ option อีก 2
ออปซัน
ออฟซันนะครับชัชวาล
option นะครับอีก2
ครับ
ปี ครับก็ มาอยู่มิดฟิลด์น่าจะทำให้ทีมก็
ครับ
ขุนค้อนนะครับเดินการแข็งแกร่งขึ้น
ครับ
อายุอานามก็พอตัวเหมือนกันนะ 31 ปีแล้ว
โอเค ก็โอเคประสบการณ์เยอะ
ประสบการณ์เยอะน่าจะช่วยทีมได้เยอะเหมือนกัน
อืม
ฤดูกาลหน้าต้องได้เห็นฝีเท้าเขาแน่นอน
ครับ
ครับผมข่าวมีแค่นี้ครับ
เอาแล้วนะก็มีข่าวว่าเวสต์แฮมก็กำลังจะได้แอนดี้คาโรอีกแล้ว
อืม
เซ็นถาวรแต่ที่ต้องรอดูอีกทีนะว่าจะใคร
ว่าจริงๆหรือเปล่า
แต่ลิเวอร์พูลคงปล่อยแน่นอนอ่ะ
ตอนแรก ปล่อย
ค่าเหนื่อยแพง
แต่ว่า
แต่ค่าหน่วยแพง
ค่าตัวก็แพง
คุณค้อนอาจ
ใช่
จะขอ
ก็มี อย่างเดียวอยากให้ถูกก็คือห้ามเหนื่อย เพราะถ้าค่าเหนื่อยแพงอ่ะแต่ถ้าไม่เหนื่อยก็คงจะถูก
ไปกลับครับสวัสดีครับ
เออ คุณเก็บไปเล่นที่บ้านเลยมั้งเลย
ปิดท้ายที่โปรแกรมวันนี้ครับก็ไม่มีนะครับผมนะโปรแกรมฟุตบอลตอนนี้ก็คือรอ
ครับมีไหมครับ
สิ้นสุดสัปดาห์สุดท้ายนะวันเสาร์นะวันเสาร์นี้ก็จะมีเตะนะฟุตบอล
ครับผม อยู่บ้านแชมเปี้ยนลีก
ใช่ครับรอบชิงชนะเลิศนะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะบางคนบอกว่า
ครับผม ครับย้ำกันทุกวัน
นึกว่าเตะวันนี้หรือพรุ่งนี้นะผมเตะวันเสาร์นี้นะครับ
ไม่ใช่
ครับ
ผม
เพราะ
ผม
นะ
ปกติเตะวันอังคารวันพุธ
เตะวันอังคารวันพุธนะแต่รอบชิงนี้เตะที่เวมบลีย์
แต่
ครับ
วันเสาร์นี้
วันเสาร์ครับ
ใช่แล้ว
เยอรมันบุกอังกฤษครับ
ใช่เยอรมัน2ทีมเจอกันนะใครจะเป็นแชมป์นะต้องติดตามดู
ได้รู้
โอเคครับก็สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมครับฝากแฟนเพจของเราครับที่ Facebook นะ
ฝากแฟนเพจ ครับผม
ครับ
ครับผมอย่าลืมครับแชร์ข่าวของเรานะผมในหน้าแฟนเพจของเราครับก็ได้รับเสื้อยืดเท่ๆไปใส่ฟรีๆเลยนะแล้วก็อย่าลืมครับติดตามข่าวสารเราตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงครับได้ที่เว็บไซต์
อ่า
rakball.net ครับ
แจกจริงๆครับแจกจริงๆเพราะว่าผมเอาไปใส่แล้วประมาณ4-5
ครับ
ตัว
ถ่ายรูปลงยังครับถ่ายรูปลงยังครับ
แจกฟรีด้วยฮะ แจก
คุณนี่ก็ นะโอเคครับคงหมดเวลาพวกเรา3คนแล้วครับไร้สาระกันมามากพอแล้ว
ครับผม
พบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการ
ลาบอล
Rakball Live สวัสดีครับ
ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.